ก็มาดูความสามารถเต็มๆของตู้นี้กันนะครับ Qubeley Double Zeta แล้วก็ Full Armor Double Zeta นะ สำหรับหุ่นกุ้งหรือว่าหุ่นยุงของเรานะครับ ก็ Qubeley Double Zeta เป็นระยะเดินนะครับ ห้า ช่อง แล้วก็บินไม่ได้นะครับ อยู่ในอวกาศพื้นโลก แล้วก็ใต้น้ำลด move ครึ่งหนึ่งมีโล่แถมมาให้ด้วย พลังโจมตีนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ด นะ ค่าอื่นก็กลางๆนะครับ เอช พี Defense Mobility ค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับสายดาบแดง มี Ability นะครับเพิ่ม Attack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Advantage Psycommu นะครับก็คือต่อต้านสาย Psycommu ทั้งหมดนะ เมื่อเจอศัตรูประเภท Psycommu ก็คือจะเพิ่ม Attack Defense ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไซคอมิวปัจจุบันก็ถือว่าค่อนข้างมีเยอะนะครับ หุ่นในพวกของซีรีส์กันดั้มภาคแรก Char Counter Attack Zeta Double Zeta นะครับ หลายๆตัวที่คนก็ยังนิยมใช้นะ อย่างพวกถ้าเกิดเป็น ยู อาร์ ก็มี Unicorn Narrative Phoenix นะครับ แล้วก็มีเซต้าแดง พวกหุ่นสร้างก็จะมีพวก Nightingale นะครับ ไฮนิว ซาซาบิ นิว ทั้งแผงนั่นแหละ แล้วก็พวก Double Zeta ก็จะมีควีนวันตา คิเบเร่ Double Zeta นะครับ ตัวสร้าง พัวเมอร์ Double Zeta จากภาคเซต้านะครับ แล้วก็อื่นนะ พวกไซโค พวกเดอะดีโอ เซต้า แล้วก็จีควักทั้งแผงเลย กับภาคแรกๆนะครับ ก็จะมีซีออง แล้วก็อื่นก็จะมีเพิ่มเติมเป็นพวก ยู อาร์ นะ ที่เด่นๆก็จะเป็นไฮนิว ซาซาบิ แล้วก็บัญชีนอนเนาะ รวมไปถึงนิวกันดั้ม ตัวมันเองก็เป็นไซคอมิวนะครับ อ่ะ ฟูลเมอร์ด้วย ดีโอ นั่นแหละ พวกภาคหลัก ยู ซี เรียกง่ายว่าเป็นคู่ต่อสู้หลักๆเลยนะ ของตัวสาย ยู ซี ทั้งหมดเลยเออไซก็ใช่นะครับ อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีความสามารถในการต้าน beam ด้วยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัว skill นะครับค่อนข้างไกลตามที่คาดนะครับ Funnel เอ็ก นะครับ สองถึงห้า ช่อง แล้วก็ power ถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะ ถ้าเกิดเทียบกับตัวดาบแดงตัวอื่น ปกติมันจะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ไง ถ้าเกิดถ้าถือว่าแรงนะ ตัวนี้ก็ถือว่าไกลแล้วกัน ได้ได้ความได้เปรียบในเรื่องของความไกล แล้วก็ยิงจากระยะไกลสุด ห้า ช่องเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี funnel อันนี้ถ้าเหมือนกันเลยนะ ระยะเท่ากัน power ต่ำกว่า ใช้ในกรณีที่เอียนเอียนหมดเท่านั้น แล้วก็อีกค่าหนึ่งปิดจุดอ่อนระยะ หนึ่ง ช่องนะครับ Psycho Pressure ระยะ หนึ่ง ช่องใช้ Awaken นะครับ แล้วก็ power ห้าพันสี่ร้อย อีกค่าหนึ่งก็ Beam Saber ผู้ขับขี่อย่างฮามานคานะครับ ก็อย่างที่บอกนะ เด่นที่ค่า Awaken ที่ใช้คำนวณอาวุธเกือบทุกอย่างนะครับ ของตัวเจ้าคิเบเล่ แล้วก็มีเพิ่ม damage นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็น New Type นะครับ Awaken Reaction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้นะครับ ถ้าเกิดขับ Neo Zeon นะ แล้วก็พรรคพวกทั้งหมดในทีมที่เป็นทีมเดียวกันในยานแม่ลำเดียวกันอ่ะ จะเพิ่มค่า Attack นะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่ง stack สูงสุด ห้า stack ถ้าทั้งลำเป็น Neo Zeon หมดเลย สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าในปัจจุบัน Neo Zeon ถ้าเกิดจะได้เฉพาะตัว ยู อาร์ นะครับ ก็คือจะมีแค่ตัวมันเอง คิวเบเล่ แล้วก็ซาซาบิเท่านั้นนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีพวกไนติงเกลอะไรมาเสริมทัพไหมนะ ที่เป็นสำหรับ ยู อาร์ Neo Zeon นอกนั้นก็ถ้าเกิดเป็นร่วมทีมทั่วๆไปก็ที่ใช้กันน่าจะเป็นพวกไนติงเกล ซาซาบี้ตัวสร้างนะครับ แล้วก็ควีนมันตา กับ ตัวที่เป็นคิวเบเร่พาร์เบเซต้า ขับนีโอเซออนเพิ่ม damage ลด damage นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัว skill ถือว่าค่อนข้างดูดีมากนะครับ เพราะว่า Attack Burst ก็ได้มาแบบเต็ม max ด้วยนะเลยว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังได้เพิ่ม Awaken อีกนะครับ ที่จะไปเสริมพลังโจมตี แล้วก็ความแม่นยำทำให้ตัวนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดใช้ สอง skill พร้อมกันน่ะ ถือว่า boost damage ได้สูงมากๆนะครับ แล้วก็มีเพิ่ม range เข้ามาอีก แต่ว่านั่นแหละ skill ดีเกินไปนะครับ เพราะงั้นคุณต้องเลือกใช้ดีๆนะ โดยรวมแล้วคิเบเร่ดับเบิลเซตาแล้วก็ฮามานคานรวมกันเนี่ยได้ damage สูงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวต่อต้านภาค ยู ซี นะครับ เกือบทุกตัวละครเลย แต่มีข้อจำกัดในการใช้งานนะครับ คือต้องขับหุ่นตัวมันเอง แล้วก็จะต้องจัดเป็นทีมนะครับ ทั้งลำเป็นนีโอเซออน ตัวต่อมาตัวแทงนะครับ Full Armor Double Zeta ตัวนี้ถือว่า defense ค่อนข้างสตาร์ตต่ำมากนะคือ หมื่น ไปเด่นที่ท่า เอช พี แทนนะครับ แสนสี่ เพราะมีการเพิ่ม เอช พี แล้วก็ตัวที่เป็นการเพิ่ม defense นะครับจะเพิ่มแบบมีเงื่อนไขก็คือเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ต่อครั้งที่โดนโจมตี โดน ห้า ครั้งนะครับ ห้า stack ได้สูงสุดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเพิ่มสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเพิ่มอยู่ที่ประมาณ แสนห้าหมื่น นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่นะสำหรับตัวแท้ง และเงื่อนไขการใช้ก็ถือว่ายากนะครับ เพราะว่าโดนโจมตี ห้า ครั้ง หมายความว่าคุณจะไปแท้งใส่บอสนะ แค่ สอง ครั้งนะในพวกด่าน Expert หรือว่าด่านบอสแรงๆอ่ะ ก็ประมาณ สองสาม ทีก็ตายแล้ว โอกาสที่จะได้เพิ่มเต็ม max ก็คือได้ใช้แค่กับพวกตัวละครกีกี้นะครับศัตรูทั่วๆไปเท่านั้น แต่ว่าจะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของการต้านอาวุธนะ ต้านฟิสิกส์แล้วก็ beam ทั้งสองอย่างเลยนะครับ อย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาวุธนะครับก็คือไกลสุดคือ สี่ ช่อง skill อี เอ็กซ์ นะ High Mega Cannon Power ถือว่าค่อนข้างสูง แต่ว่าด้วยความที่ตัวแท้งมีค่า Attack ค่อนข้างต่ำนะครับ จึงอย่าไปคาดหวังเรื่องของ damage มาก ก็ตัวนี้นะครับยิงได้ สี่ ช่อง แล้วก็มีการลด beam นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ max สุด ถ้าเราลองลงไปก็คิดว่าไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าไม่มีความสามารถพิเศษ แล้วก็เบา รวมถึงระยะก็คือท่า อี เอ็กซ์ ก็ครอบคลุมหมดแล้ว มีท่า map นะครับที่ยิงได้ค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือยาวถึง หก ช่อง กว้าง สาม ช่อง power ห้าพันสี่ร้อย แล้วก็ลด attack down ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดได้เป็นหมู่คณะนะ ก็จะตรงกับความสามารถของตัวหุ่นนะครับที่เน้นเด่นในเรื่องของการสู้กับพวกตัวลูกน้องนะเป็นหลักมากกว่า ตัวนี้ move ห้าช่องนะครับ แล้วก็บินไม่ได้ ตัวที่เป็น ยู ซี ทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นเด่นในอวกาศ พื้นโลกซะมากกว่านะ ใต้น้ำลด move ครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นตัวแทงที่ไม่ค่อยดีอย่างคือไม่มีโล่ด้วยนะ ผู้ขับขี่อย่างตูโดนะครับก็มี defense ค่อนข้างสูงนะ เจ็ดร้อยสามสิบหก แล้วก็ไปเด่นในเรื่องของ Awaken กับ Reaction ในการหลบมากกว่า แล้วก็มีแค่โล่เดียวนะครับ เวลา Support Defense เพิ่ม ยี่สิบ แล้วก็ตัว เอ็กซ์ นะครับจะเพิ่มอีก ยี่สิบ เท่ากับว่าเวลา Support Defense จะเด่นกว่านะ แต่ว่าตัวมันเองอ่ะดันเป็นตัวหุ่นที่ต้องเจอเจอศัตรูจำนวนมากถึงจะ Defense สูงใช่ไหมกลายเป็นว่ามีโล่เดียวด้วยก็คือกลายเป็นว่าความสามารถ Support Defense เนี่ยดูจืดไปเลยอ่ะ แล้วก็ได้ไปเด่นในเรื่องของค่า Awaken ที่เน้นค่าโจมตี แล้วก็ Reaction ในการหลบหลีกแทน ขับ เอ ยู จี นะครับลด damage ได้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ความสามารถพิเศษก็คือขับ Full Armor Double Zeta เวลา เอช พี ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งจะ heal auto อัตโนมัติ หนึ่ง ครั้ง ตัว skill เองก็มีการ heal เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ save EN นี่ผมคิดว่าทำออกแบบมาเพื่อให้เจอศัตรูจำนวนมากก็คือสวนได้ แต่ว่าสวนไม่แรงไง เพราะมันเป็นหุ่นสายแท้งเพิ่มระยะเดิน แล้วก็เป็นตัวสายแท้งที่ไม่มี Force Guard นะครับ โดยรวมการที่มี หนึ่ง โล่ไม่มี Force Guard เด่นทางด้านการหลบหลีกมากกว่าค่า defense จึงขอยกให้นะครับเป็นตัวแท้งตัวหนึ่งที่ค่อนข้างห่วยมากๆตัวหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยคุ้มค่าการกดเลย ยานแม่ก็เป็น tag ที่เฉพาะภาคมากๆนะครับ คือ Double Zeta แล้วก็ปัจจุบันนะ Double Zeta ที่นิยมใช้กันนะก็ถือว่าค่อนข้างมีน้อย ถ้านับตัว ยู อาร์ ก็มีแค่ในตู้นี้นะครับ คิวเบเล่ Double Zeta แล้วก็เซต้าที่ออกมาก่อนหน้านี้ แต่อย่างน้อยความสามารถก็จะเป็น heal เลือดนะ ยังพอใช้ในตัวที่เป็น Master League ได้ ในส่วนของ tag หุ่นสองลำนี้ก็ค่อนข้างตรงตามที่วิเคราะห์พอสมควรนะ คือ Unstoppable แล้วก็เป็น ไซคอมมิล New Type อยู่ฝ่าย Neo Zeon นะครับ แล้วก็เป็น Rival ยู ซี อีกลำหนึ่งก็จะเป็น Full Armor นะครับ เป็น Unstoppable เหมือนกัน จริงๆ พูดถึงมา Unstoppable ทั้งคู่อย่างเงี้ย ก็น่าจะทำเป็นยานแม่นะครับ Unstoppable Limited มาขายซะเลย กลายเป็นว่าไม่มีซะงั้น Protagonist นะครับ เอ ยู จี ไซคอมมิล แล้วก็ New Type ยู ซี แล้วก็มีตัวแถมเพิ่มเติมนะครับ ก็คือจะมีเพิ่ม rate ของตัวที่ Phoenix ก็เป็นตัวหนึ่งที่คนไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ยานแม่นะครับ ของ Double Zeta ของยานลำสีทองเป็น เอช พี ส่วนยานที่เป็น อี เอ็น อ่ะมีอยู่แล้วนะครับ เป็นยานเก่า นอกนั้นก็จะเป็นพวกหุ่นตัวเดิมๆนะ โดเวนบูฟก็จะเป็นสายแท้งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หนึ่งในสี่ช่อง skill ก็ไม่ค่อยเด่นนะครับ สี่ช่องลด Attack Down แล้วก็มีตัวที่เป็น map หนึ่งอัน ผู้ขับขี่ก็ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยเด่น มี Force Guard ทั่วๆไปแหละ แล้วก็หุ่นสายดาบนะครับ ตัวนี้ก็ยิงได้สี่ช่อง สุดท้ายก็เป็น support นะครับ อี ซี แปด support ก็ยิงได้สี่ช่องนะครับ กับ Def Down โดยรวมๆแล้วผมให้คะแนนตู้นี้นะครับ แค่คิวเบเล่ Double Zeta ตัวเดียวถ้าเกิดใครต้องการนะครับ unit ยิงไกล ห้า ช่อง แล้วก็ค่อนข้างยิงแรงมากๆตัวหนึ่งนะครับ แถมเป็นตัวเคาน์เตอร์นะครับ ฝั่ง ยู ซี เกือบทั้งหมด พวกไซคอมมิลนะ แล้วก็เป็น unit ยิงไกลยิงแรงนะครับ ตัวที่ สาม ของฝั่ง ยู ซี นะครับ ถ้านับจากตัวแรกสุดก็จะเป็นซาซาบิไฮนิวแล้วก็ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวน่าลงทุนสำหรับคนที่ไม่ได้มีตัว ยู ซี Damage แบกเยอะๆนะครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือเรื่องของการมีแค่ หนึ่ง ซี เอส นะครับ ก็ผมให้ความน่าใช้อยู่ในระดับเดียวกับเซต้านะครับ เพียงแต่ระยะยิงไกลกว่า ส่วนหุ่นแท้งกับยานแม่ถือว่าค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับ ก็โดยรวมๆนะครับตู้นี้ผมคิดว่าข้ามได้ก็ข้ามนะ ถ้าเกิดคุณมีตัวแบบฝั่ง ยู ซี อยู่แล้ว ถ้าไม่มีก็อาจจะลองจุ่มๆนะครับเผื่อลุ้นได้มาใช้ ก็เพชรผมคงดองต่อไปนะครับ แต่ว่าก็หลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดมันมีตัวที่เป็น limited นะ น่าใช้ก็จะกดหนึ่งจุ่มให้ดูนะครับ ก็คือสิบโล ก็ก่อนจะกดนะครับ เดี๋ยวขอแปะยันนิดนึงนะ โชคดีมีชัยของคุณแม่ฟอนดาวเนาะ ไปเลยกับสิบโล ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ช่างนะครับ เก็บต่อไป อ๋อ ได้ยานแม่ฮะ อ๋อ ได้ยานแม่ เอส เอส อาร์ แล้วก็เซต้า โอเค ก็ไม่ได้นะครับ ตามที่บอกไปก็ เกือบกดอีกครั้งแล้วไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตู้นี้ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ